สถานการณ์ยอดฮิตบนเครื่องบิน อันนี้กรรมการชอบถามมาก เวลาที่แบบเจอเพื่อนร่วมงานที่อู้งานอะ เราอะจะรับมือยังไงคำถามเนี้ยลูกศิษย์ครูฝ้ายเจอตอนที่เขาไปสัมภาษณ์ final ของการบินไทย แต่ว่าจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่การบินไทยอย่างเดียวนะคะ ยังรวมถึงของ Qatar Airways ด้วย เขาถามว่า if your colleagues if one of your colleagues อ่ะ lazy นะ ไม่ยอมทำงานนั่งอู้งานอยู่ประมาณนี้ ซึ่งของจริงก็มีแบบนั้นนะ แล้วคุณน่ะจะจัดการอย่างไรนะคะ สิ่งที่กรรมการเนี่ยอยากจะได้ยินนะ keyword ก็คือคำว่าเราเนี่ยจะต้อง approach เข้าไปหาเขาเนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องมองใน big picture นะคะ คือการทำงานเป็นทีมเนาะ เราต้องช่วยกัน เราต้องมองเราต้องมองใน big picture ว่ามันจะไปกระทบกับลูกค้าหรือเปล่า ผู้โดยสารหรือเปล่าที่เขากำลังรอเราอยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาให้เราเสิร์ฟอาหารนะคะ แต่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยอู้งาน มันก็เลยทำให้การที่เราจะต้องเสิร์ฟอาหารเนี่ย delay ออกไป ลูกค้าก็รอนาน เช่นกันนะคะ ฉะนั้นอันดับแรก approach ค่ะ keyword approach เข้าไปหากับเพื่อนร่วมงานคนนั้นเนาะ เพื่อที่ไป ask for the condition ว่าตอนนี้เอ้ยเขาโอเคหรือเปล่า เขาอาจจะไม่สบาย หรือว่าเขาอาจจะขี้เกียจอันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าเรามีหน้าที่ approach เขาไปแล้ว หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเขาสบายดีเนาะ เราต้องมีหน้าที่ delegate ก็คือว่าแจกจ่ายงานนะคะ เช่นว่าเออขอโทษนะคะ เดี๋ยวช่วยมาช่วยตรงนี้นิดนึงเนาะ เพราะว่าตรงนี้เรากำลัง busy อยู่นะ พอดีผู้โดยสารรอนานอพอดีอยากจะให้ช่วยนู่นนี่นั่น เราต้อง delegate งานให้เขาค่ะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาอู้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นทีมเวิร์กที่ไม่ดี คำว่าทีมเวิร์กที่ดีนะคะ จะต้องเป็นหนึ่งหนึ่งที่เป็น good follower แล้วก็จะต้องเป็น good leader ด้วย การที่เราทำแบบเนี้ย คือเรากำลังทำตัวเป็น leadership skill ที่เรามี good leader นะคะ ที่เรามี leadership skill ฉะนั้นแนะนำเลยนะคะว่าห้าม ignore สิ่งที่กรรมการอยากได้ยินคือ approach แล้วก็ delegate นะคะ แล้วก็ collaborate นะคะ เราก็ต้องพูดคุยกันในทีมเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ เพียงแค่นี้การตอบคำถามข้อนี้สบาย